ครับคุณผู้ชมครับผมนั่งอยู่ที่สนามทรายขาวอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นำคุณผู้ชมมาดูความพร้อมของคู่วัวเงินล้านนะครับ ที่ จะทำการชนในวันที่ 26 และ 28 ณ สนามกีฬาชนโคบ้านทรายขาวนะครับโดยเฉพาะคู่ของแดงงามสองพี่น้อง นะครับของ พี่ปังปอนน้องแมกนัมครับค่ายโคสองพี่น้องเชียนใหญ่ซึ่งจะพบกับโคขาวหินหงของนายฉวางพรหมคีรีครับคู่นี้พลาดไม่ได้แน่นอนนะครับสมาร์ททีวีถ่ายทอดสด 26 และ 28 ทั้ง 2 วันนะครับรวมไปถึงคู่ของโนดแซมบัลลังก์ทองครับน้องหนึ่งหัวไทรชนกับแดงรุ่งตะวันอันดามันหรือทองแดงนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมกันหรือว่าจะเป็นสงขลาครับปะทะสงขลามาเจอกันที่หัวไทรนะครับโนดเพชรแสนเหลี่ยมหรือไอ้เข็มครับน้องไตเติ้ลค่ายโค ในหัวชัยกทมชนกับโนดพยัคฆ์เพชรพันล้านครับน้องกฤษเกรียงไกรท่าบอนระโนดนะครับรวมถึงลายเสือเทพพิทักษ์ชัยครับตัวนี้ครับน่าดูน่าชมนะครับ ของนายบ่าวครับ ค่ายโคเจต้อยครับจะชนกับโนดหลังขาวออกยาทับหลวงหรือเขี้ยวเงินนะครับ นครศรีปะทะสงขลา ดุกด่างแสนเชิงเล็กครับธนนปากพนังครับชนกับโนดเพชรนำชัยหรือเรแบนครับน้องคิงน้องเขียวค่ายโคภูลสวัสดิ์พิทักษ์ชัยนี่คือคู่วัวนำในรายการนะครับวันที่ 26 และ 28 ณ สนามทรายขาวอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ สมาร์ททีวีถ่ายทอดสดทั้ง 2 วันครับรวมถึงคู่วัวนะครับมันๆอีก 20 กว่าคู่นะครับก็ติดตามกันเดี๋ยวผมจะพาไปชมความพร้อมของคู่วัวต่างๆณสนามกีฬาชนโคบ้านทรายขาวครับ ที่ขอกองโนดแซมบัลลังก์ทองกับกองหนองนึ่งหัวไส้ครับ ถึงจะชนกับ กระบี่นะครับ ถึงจะชนกับกูแดงรุงตะวันนะครับจากกระบี่นะครับก็มาเลความพร้อมกันครับสำหรับกูนี้นะครับ ถือว่าอยู่ใน เวทหลุนกลางๆนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ ขอกปักกายุ เชิงเข้าบาทกับถึงตรงนี้ถ้าเป็น รีสอร์ทนี่สามารถทำรีสอร์ท ระดับคืนหนึ่งไร่พันได้นะครับแต่ตรงนี้นี่จัดการทำเป็นรีสอร์ทหัวหมดแล้วนะครับ มาดูบรรยากาศธรรมชาติกัน
ฝนตกตัดหญ้ามาป้อน
ครับสวัสดีครับ ตัวนี้ วัวดังเดิมที่ไหนวะเนาะ
วัวเจอมาจาก ซาโปกอะไอ้
ตะโพ
ตอนนั้น
เดี๋ยวนั้นนะครับมาอยู่นี่นานยังมาอยู่กับ
กับ กับเตี้ยปีเลยครับ
เรียเบียนะกับ การไขว้การจนได้กี่วัวแล้ว
สองคนครับ
สองคนนะครับ อยู่บัดพื้มั้ง
กับนาโป้งเบส
อ๋อหนาพงเป็นครับโอนหลาทุติไหนหนาได้นะครับ
นาได้ครับ ครับ
ครับต่างจนต่างเลยบอกได้มาอยู่บัดพื้เคยว่างกันมา
จนเรื่อยๆครับ
จนเรื่อยๆได้พี่
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งกูจนนี่เราเอ็นมามั่งไงยัง
กับไม่ที่ครับ
ไม่ที่
ครับ
กามานกมันเยว่าของเราก็
สู้ได้ครับ
สู้ได้
ครับ
ครับ ปีได้ดูนะ
ประมาณ7 ปีครับ
7 ปีนะครับก็ยังอยู่วัยรุ่นนี่เลี้ยงกันกี่คนเนอะ
ครับผม ตามที่คนครับ
ตามกี่คนนะครับ อยู่ตรงนี้อยู่แต่ไหนอยู่วัด
อยู่ไม่ไกลครับต้องตามลูกครับ
อยู่แก่ๆนะ ครับ นี่ครับก็มาเล่กันนะครับก็จนวันที่28นะครับ28มานอกนั้นมันเจ๊เต็มที
ครับรอยประเด็นครับ
ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมครับ
กันทีแดงรุงตะวันครับเรือทองแดงกับกองนายสมพรจองที่กระบี่กับเอานางครับถึงจะชนกับโนดแซมบัลลังก์ทองครับ กองหนองนึ่งหัวไส้ครับ มาในเวลาที่กำลังจะออกกำลังกายช่วงเย็นพอดีครับ คู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึงนะครับที่น่าดูน่าชมนะครับ แดงรุงตะวันนะครับจะชนกับโนดแซมบัลลังก์ทองนะครับ ชนกันวันที่28นะครับเดี๋ยวมาคุยกับควานกันนะนิดหนึ่ง ปั่นเพื่อบ้างน้องตัวนี้
จุนมาในร่องกลางครับ
ต้องกลางนะครับต้องกลางไปหนาเลยอยู่บนพื้น
ครับ นาร่องกลางครับ
หนาต้องกลางลาทุติไหนครับ
อารุษนานามิล่าครับ
หนาบิลล่านะครับ ต่างจนต่างไรอยู่บนพื้นรู้ไหมบอกได้ไหม
จน เรื่อยๆครับ
จนเรื่อยๆคุยได้พี่
รุ่นนี้ ครับ
ได้พี่นะครับสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
ครับผมจุนครับ
ครับ วาดได้ครับเกวนกระบี่มั้งไหม
มาเล่นได้เลยครับวันที่28นี้
ครับมันอกมันใจเต็มร้อยเกินร้อย
ครับได้โอ้แน่นอน
ครับได้อู้ได้นอนนะครับนี่กับความมันอกมันใจนะครับดนไหมในปกติ
ครับ มาเหมือนกันครับ
ไม่ดนนะครับครับเรามาช่วงที่วัวกำลังจะ ออกเดินออกกำลังกายครับช่วงเย็นนะครับขอบคุณมากน้องครับโชคดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง นักกีฬาชนโก้ทุกท่านครับ วันนี้นะครับ น้องเด่นมาไทย ความพร้อมที่สนามกีฬาชนโคบ้านทรายขาวอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ผมยืนยันว่าไอ้น้องกับ โคแดงสองพี่น้องชนแน่นอนครับวันที่26แต่ก็ติดตามโดยโค นุกนุกไล่ขู่นะครับ ดังที่น้องเด่นได้ทำไปแล้วสี่อาขู่พร้อมชน สมบูรณ์นะครับชนกันไล่บาท นะครับแล้วก็ติดตามโดยโค ประมาณ20ขู่นะครับวันละ10ขู่เต็มๆนะครับก็ขอเชิญพี่น้อง นักกีฬาชนโค ตัวภาคใต้นะครับ มา หาความมันที่สนามกีฬาชนโคบ้านทรายขาว ได้ครับ และก็วันที่27นะครับพี่น้องครับ ก็ขอเชิญมา พาวัวมาเปรียบ นะครับ มาเที่ยวมาเล่ นะครับ เชิญเชิญเชิญนะครับสวัสดีครับ